ครับเมื่อคืนผมก็ได้ ปล่อยไฟดับนะครับ ไม่อยากให้มันติดกลางคืนครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำระบบใหม่นะครับ อยากให้ เห็น การเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลยปล่อยให้ ตอนเช้านะครับ ผมก็มาจุดเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันคายแก๊สนะครับ หลังจากที่คายแก๊สแบบรุนแรงแล้วนะครับ น้ำก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ เตาชุดนี้ก็คงจะ มองไม่เห็นผลเลยเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเป็น กะลาแห้งนะครับ ถ้าจะเห็นผลชัดเจนเลยก็คือคงจะเป็นพวกไม้ไม้สดนะครับ ก็ไม่รั่วนะครับ เพราะว่าผมได้ เอาน้ำมันดินนะครับ ชุบ กับพวกผ้าขนหนูนะครับ ยัดนะครับ พอท่อร้อนนะครับ ก็ ละลายตัวเองนะครับ ก็ไม่รั่วครับณตอนนี้ก็ เตาผมก็ได้ขายแก๊สแบบ รุนแรงแล้วนะครับ <laughs>